สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนแล้วสวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับอีเวนต์ใหม่นะประจำวัน อังคารนะครับที่ 21 กรกฎาคมนะครับ20 กรกฎาคมนะครับ ก็เป็น อีเวนต์จี้มานะครับ ซึ่ง แม่งมาแบบ ทำ โมเดลซะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร อยู่นอกโลกนะครับเป็นแบบที่ดึงดูดนะแกนแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะครับ แล้วก็มีร้านค้าลึกลับนะครับ1ชั่วโมงนะครับใครมีทุนก็จัดเลยนะครับได้ ชิ้นส่วน A บวกมาเลยนะ หรือว่า A บวกจะยากครับถึงมีให้ขายแบบนี้นะครับ ใครมีตังก็จัดนะครับ29 บาทนะครับลุ้น 1-3 ชิ้นนะครับจัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านประกาศกันก่อนนะครับ เครื่องขยายโควิดนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เครื่องขยายกาวีดีนะครับกาวีน่าจะอ่านว่าอย่างนี้นะกาวีดีนะครับ ความสามารถเนี่ยเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉัน โอกาสเมื่อทำเป็น S บวกนะครับ60%นะครับค่าผ่านทางคูณ4แสดงผลนะครับ เมื่อทอยเต๋าผ่านพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย โอกาสทำลายอาคารพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามที่ผ่านนะครับและยกเลิกทาสีด้วยนะครับ โอกาส 70% นะลืมพูดนะครับ 70% นะครับในส่วน skill ที่พ่วงมาด้วยนะครับ รางวัลปิดอีเวนต์รับ200เพชรนะผมจะไปแบบไวที่สุดเลยนะครับเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ ก็เป็นจี้ที่ดีนะถ้าถามผมนะ ก็น่าสุ่มหาไว้นะครับ อีเวนต์ภารกิจนะครับ รับรางวัลจำนวนมากและรับ challenge แสงแห่งเกียรติยศ เมื่อทำภารกิจครบ challenge เหรอ คืออะไรวะ จนถึง29เลยเหรอ อีเวนต์หมดวันที่24นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะวันศุกร์หมดอีเวนต์นะครับ โอเคไปดูว่าให้หาอะไรบ้างนะไปหาเครื่องโน้มถ่วง S 4 ชิ้นเลยนะโอ้ยากอีกแล้ว ซึ่งเครื่องโน้มถ่วง S เนี่ยต้องหา ชิ้นส่วนเครื่อง A บวก2ชิ้นแล้วก็รีโมทควบคุมระเบิด A 3 ชิ้นนะเพื่อไปแลก แบบ S ได้1ชิ้นนะครับ ก็ คือยังไงอะ หา A 12 ชิ้นใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยหา8ใช่ดิหา A บวก8ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลามากนะครับ เปิดจากของฟรีก่อนนะครับ โอ้ มีมาขายลูกบาศก์แบบเลือก 700 เพชรด้วยนะ อ้อหมีโจรเริ่ม เปิดขายในแพ็คเลยว่ะ แหมผมมารอ Red Monster นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ พรีเมียม 5 ชิ้นนะ 3,000 ลูกอมดาวนะครับ ผมหวังเหลือเกินนะว่าอีเวนต์นี้จะเป็นเลหลัง Red Monster ครับ แต่ว่ายังนะครับ Red Monster นี่มันจะเลหลังเดือนไหนครับเนี่ย ผมว่าอีก2เดือน ถ้า <laughs> ให้เดาเล่นๆนะ หรือไม่ก็เดือนหน้านี่นะครับ ที่แบบ อีเวนต์หลังการ์ดอะ ส่วนมากมันจะมาชอบหลัง อีเวนต์เลยหลังการ์ดที่เป็น การ์ดประจำเดือนใหม่ๆนะครับต้นเดือนน่ะ เฮ้ย ชิ้นส่วนไม่ออกเลยว่ะ เอามาแล้วว่ะ ผมได้ A บวกมาเลยว่ะ อ้อลืมบอกนะครับ ระหว่างที่เปิดสุ่มแพ็คอยู่นี่อาจจะกระตุกได้นะครับ ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ ภาพมันอาจจะไม่ตรงกับเสียงนะครับ เฮ้ย ได้ A บวกมาว่ะ ชิ้นส่วน A นะครับ รีโมทนี่ต้องหา 12 ชิ้นเลยนะ ผมได้อีกแพ็คหนึ่ง เปิดไปให้หมด เราไปทบทวนกันก่อนนะครับว่า เรายังขาดอะไรนะครับ ตอนนี้ A บวกมา 1 ชิ้น แล้วก็ A 1 ชิ้นนะครับ จากการเปิดแพ็คดองนะครับ แพ็คฟรีนะครับ เปิดของฟรีไปก่อนนะครับ เปิด lucky ก่อนนะ ค่อยๆไปตามทีละ step นะครับ อย่าไป เร่งรีบนะครับ ในแบบ fix รวมก็มีนะครับ แต่ผมว่ายากเหมือนเดิมนะครับ ยากที่จะได้นะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตเสียเวลาตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวหา จี้ตีนะเพื่อเคลียร์ช่องนะครับ จะขายแบบทันทีเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ไหนๆก็มีให้ตีบวกก็ตีบวกไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขายแล้ว เริ่มสุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวผม สุ่มเลยนะ ผมมีอยู่ 8,600 นะครับ 90 นะครับ จะจบที่อะไรมาดูกันนะครับ A มานะครับ นึกว่า A บวก A มา A บวกมานะครับ สวย A มานึกว่า A บวกมา2แล้วน่ะ เห็นแสงขึ้นเยอะๆนึกว่ามา2ชิ้นเลย เดี๋ยวผมขายไปก่อนนะครับ ผ่านไป500เพชร ถือว่าโอเคนะ ผลประกอบการยังดีอยู่นะครับ โอ้ย A บวกมาพร้อม A ว่ะ หรือว่าจะ easy ครับเนี่ย โอ้ A มารัวๆเลยว่ะ ดีมากนะครับ ตอนนี้ 1,000 เพชรผ่านไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คผลประกอบการกันนะครับ ไปเช็คดูว่าเรายังขาดอะไรนะครับ ตอนนี้เราได้S 1ชิ้นชัวร์ๆนะครับ เดี๋ยวรับก่อนนะ อันนี้สามารถแลก ที่สุดฮิตนะครับ สะสมครบ6นะครับ สะสม A ให้ได้6จะได้แลก1ทีนะ โอเค เรายังหา เจ้าเนี่ยอีก5ชิ้นนะ แล้วก็อันนี้อีก เท่าไหร่อ่ะ เมื่อกี้เสียเท่าไหร่วะ8ใช่ไหม เราหายนี่อีก4ชิ้นเองนะ สำหรับ A นะครับ สวยนะครับ เปิดลัคกี้ก่อนนะครับ เงียบกริบเลยว่ะ ตอนนี้เรารู้สึกจะได้ S ชิ้นที่2แล้วนะ รับไปก่อนนะครับ ถ้าได้ S 4 ชิ้นเหรอ จะได้แสงแห่งเกียรติยศ อ๋อ อุ้ยได้แสงป้องกันป่ะ เดี๋ยวค่อยไปแลกนะครับ ต้องการ A บวกอีก4ชิ้นนะครับ แล้วก็ A อีก2ชิ้นนะครับ ก็จะได้ ไอเนี่ย S อีก2ชิ้นแน่นอนนะครับ เปิดต่อนะครับ ก็จะไปให้จบอีเวนต์เลยนะครับ เรามาครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้นะ สวยนะครับ หา A อีก3ชิ้นเท่านั้นนะครับ A บวก A บวก พูดผิด เฮ้ย นึกว่ามา2ชิ้น A บวกอีก2ชิ้นนะครับ 2ชิ้น ตอนนี้ 2,000 เพชรผ่านนะครับ 2,000 เพชรผ่านไปแล้วนะครับตอนนี้ ถือว่าผลประกอบการยัง มาดีนะครับวันนี้แบบ อีเวนต์นี้ค่อนข้างอวยผมนะ เพราะขั้นต่ำผมเนี่ย ยังไงก็ต้องมี 3,000 น่ะ อีเวนต์จี้นะครับ ดวงไม่ค่อยดีกับอีเวนต์จี้เท่าไหร่นะ เฮ้ย บีล้วนเอามาทำไมวะ บีล้วนเริ่มออกแล้วว่ะ เดี๋ยวผมไปแลกไว้ก่อนนะครับ อาจจะกระตุกนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมสุ่มอยู่เนี่ยกระตุกนิดนึงนะครับ โอเคได้ ตอนนี้ S 3ชิ้นแล้วนะครับ ไปไปมา A ยากเหมือนกันนะ อ้าว เริ่มไม่ออกแล้วนะครับ โอ้โห เฮ้ย จี้อีเวนต์ไม่ออกแล้วว่ะ อ้าว ทำไมล็อกกันอย่างนี้ล่ะ โอ้โห มันโดนทิ้งกลางทางเลยว่ะ เฮ้ย เออ สวย อือหือ ตอนนี้ 3,000 เพชรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขาย เรายังขาดA บวก 1 ชิ้น แล้วก็ A อีก 2 ชิ้นเท่านั้นนะครับ เอาจริงๆถ้าผมเติมนะ เติมในร้านค้าจำกัดอะผมว่าผมปิดไปแล้วนะครับ แต่เลือกที่จะไม่เติมดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะจบอีเวนต์อยู่แล้ว อ้าว เรียบร้อยมาคู่เลยว่ะ ก็ทั้งหมด เท่าไหร่ล่ะ 3,000 ประมาณ 3,150 ป่ะ ใช่ๆ 3,150 นะครับ 3150 นะครับ จบอีเวนต์ไปนะครับ เดี๋ยวรับ อ้าว ลืม เอ๊ะ หน้าแตกไหมล่ะมึง เอมันได้หา 3 ชิ้น เออ รีบไปไหนวะ ลืมไหมครับ ลืมสนิทเลย แหม คนดูบอก สับขาหลอกกันนี่หว่า โอ้โห แล้วดู A บวกมาโคตรง่ายอ่ะ ผมว่า A บวกมาง่ายกว่า A อีกนะครับ เอาแล้วสิประเด็นอยู่ที่ A นะครับตอนนี้นะ เฮ้ย วัตถุดิบ A หายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเค นึกว่าจะหมดทั้งหมด 3,650 นะครับ อ่ะ แม่งบวกมาอีก 500 ไอเวน อันนี้ปิดชัวร์ๆนะครับ รับเลยนะ เครื่องขยาย Gravi-D นะครับ ผมเรียกมันโควิดแล้วกัน <laughs> เรียกโคตรง่ายเลย อ่ะ ใครปิดอีเวนต์นี้เท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ผมหมดไป 3,650 นะครับ อ่ะ 3,600 แหละ ตีเลขกลมๆนะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าจี้นี้มันทำงานยังไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า